เทคนิคหยุดกลัวแล้วเริ่มทำปลดล็อกตัวเองจากความกลัวที่มองไม่เห็น เคยไหมครับ ที่มีความคิดดีๆ ผุดขึ้นมาในหัว อยากจะเสนอไอเดียในที่ประชุม อยากจะชวนคนที่เราแอบชอบคุย อยากจะเริ่มทำโปรเจกต์ในฝัน แต่แล้วก็มีเสียงเล็กๆ ในหัวดังขึ้นมาว่า อย่าเลย เดี๋ยวก็ fail คนอื่นจะคิดยังไง สุดท้ายมือที่กำลังจะยกก็เอาลง โทรศัพท์ที่กำลังจะกดโทรออกก็วางไว้ที่เดิม แล้วทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเก่า ความคิดดีๆ เหล่านั้นก็ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักที่ชื่อว่า ไว้ก่อน ความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ จริงๆ แล้วมันคือกลไกป้องกันตัวของสมองเราที่เรียกว่า ความกลัวที่จะเริ่มต้น หรือความกลัวความล้มเหลว ในทางจิตวิทยา สมองส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลา ซึ่งเป็นเหมือนยามรักษาความปลอดภัยของร่างกาย จะทำงานทันทีเมื่อเจอสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย หรือสิ่งที่สมองประเมินว่าเสี่ยง การต้องพูดในที่ไม่คุ้นคัน การเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ สมองจะตีความว่ามันคือภัยคุกคาม และสั่งให้เราหยุดเพื่อความปลอดภัยครับ ต้นตอนหลักๆ ของความกลัวนี้มาจาก 3-4 อย่างครับ ข้อที่ 1 กลัวการตัดสิน สมองเรากังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง จะหัวเราะเยาะไหมถ้าเราทำพลาด ข้อที่ 2 อาการสมบูรณ์แบบนิยม เรารู้สึกว่าถ้าทำออกมาได้ไม่ดี 100%ก็สู้ไม่ทำเลยดีกว่า ข้อที่ 3 กลัวความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การอยู่ใน comfort zone ที่คุ้นเคยจึงปลอดภัยกว่า และข้อที่ 4 ประสบการณ์ในอดีต อาจเคยทำพลาดหรือถูกปฏิเสธมาก่อนทำให้เราไม่กล้าที่จะเสี่ยงอีก ข่าวดีก็คือ เราสามารถฝึกสมองและก้าวข้ามกำแพงความกลัวนี้ไปได้ครับ วันนี้ผมมี 4 เทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังมาฝากกันครับ เทคนิคที่ 1 กฎ 5 วินาที the 5 second rule เมื่อไหร่ก็ตามที่ลังเลหรือรู้สึกกลัว ให้คุณนับถอยหลังในใจ 5 4 3 2 1 ลงมือทำทันที เมื่อนับถึง 1 ให้ขยับร่างกายทำสิ่งนั้นเลย เช่น ยกมือ กดส่งอีเมล พูดคำแรกออกไป การทำแบบนี้จะช่วยตัดวงจรความคิดลังเลของสมอง ก่อนที่มันจะหาเหตุผลมาหยุดเราได้ทันครับ เทคนิคที่ 2 ย่อยเป้าหมายให้เล็กเท่ามด ความกลัวมักจะมาพร้อมกับเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป ลองซอยเป้าหมายของคุณให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ดูครับ อยากออกกำลังกาย เป้าหมายวันนี้คือ แค่ใส่ชุดออกกำลังกาย อยากเขียนหนังสือ เป้าหมายวันนี้คือ เขียนแค่หนึ่งประโยค อยากทำคลิป เป้าหมายวันนี้คือ แค่คิดหัวข้อคลิป การเริ่มต้นจากก้าวที่เล็กมาก ๆ จะทำให้สมองรู้สึกว่ามันปลอดภัยและทำได้จริงครับ เทคนิคที่ 3 เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว ลองเปลี่ยนคำถามในหัวจากถ้าทำแล้วพลาดจะเกิดอะไรขึ้น เป็นถ้าไม่ทำเลยจะเสียใจแค่ไหน หรือเราจะได้เรียนรู้อะไรจากการลงมือทำครั้งนี้บ้าง ให้มองว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นแค่ข้อมูลที่ทำให้เรารู้ว่าวิธีนี้ยังไม่ work และเราต้องลองวิธีใหม่ มันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ไม่ใช่ตัวตนของเราครับ เทคนิคที่ 4 หาเพื่อนร่วมทาง บอกเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำให้เพื่อนสนิท หรือคนที่คุณไว้ใจได้รับรู้ การมีคนคอยให้กำลังใจ หรือแค่รับฟังก็ช่วยลดความกดดันและความกลัวลงได้มหาศาล หรือที่เราเรียกกันว่า accountability partner ที่จะคอยเช็ค และเป็นแรงผลักดันให้เราครับ ความกลัวเป็นเรื่องปกติครับ มันไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยเพื่อเติบโต สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การกำจัดความกลัว แต่คือการเรียนรู้ที่จะลงมือทำไปทั้งๆที่ยังกลัวอยู่จำไว้นะครับ เรือที่จอดในท่าเรืออาจจะปลอดภัยที่สุด แต่มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการนั้น ชีวิตของคุณก็เช่นกัน ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณอยู่อีกฟากหนึ่งของความกลัวเสมอ แล้ววันนี้คุณจะลองใช้เทคนิคไหนเพื่อก้าวข้ามความกลัวของคุณครับ ลองเลือกมาสักหนึ่งข้อ แล้วเริ่มก้าวเล็กๆ ของคุณดูนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จิตวิทยาดีๆ แบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ